ผลการแข่งขัน รายการที่ สองสี่ศูนย์ วิ่ง แปดร้อย เมตร รุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปีชาย
ลูกใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อชื่อนี้ลูกนู้น
ชนะที่สาม เหรียญทองแดง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวัชรินทร์ วิชิระมาลา สังกัดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชนะที่สอง เหรียญเงิน นายพนมขันสามน สังกัดมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ชนะที่หนึ่ง เหรียญทอง นายอภิวัฒน์เวชสิทธิ์ สังกัดมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สถิติ สองนาที สิบแปดจุดแปดเจ็ด วินาทีค่ะ